เด็กที่ดูการ์ตูนที่มีการเปลี่ยนภาพเร็วๆเนี่ยคะแนน อี เอฟ ทั้งสามด้านนะครับรวมถึงด้านที่เขาทดสอบอีกอันนึงคือการวางแผนแก้ปัญหาเนี่ยลดลงนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีข้อมูลดีๆที่เป็นงานวิจัยอีกแล้วนะครับในการที่ให้เด็กแค่อายุสี่ขวบเท่านั้นนะครับมาศึกษาดูว่า อี เอฟ นะครับหรือทักษะนะครับในแง่ของการกำกับควบคุมตัวเองนะครับเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายในเด็กสี่ขวบเนี่ยเป็นยังไงบ้างการศึกษานี้นะครับเขาแบ่งเด็กนะครับ เป็นสามกลุ่มกลุ่มละยี่สิบคนนะครับโดยกลุ่มหนึ่งให้เด็กดูการ์ตูนที่มีการเปลี่ยนภาพเร็วๆนะครับซึ่งเป็นรายการที่เด็กมักจะชอบดูอยู่แล้วในวัยนี้ใช่ไหมครับกลุ่มที่สองให้ดูรายการทางการศึกษานะครับที่เหมาะสำหรับเด็กอายุสี่ปีนะครับก็อาจจะเป็นรายการที่สอนเด็กนะครับทั่วๆไปแล้วก็ไม่ได้มีโฆษณานะครับในขณะที่กลุ่มที่สามคือให้เด็กเนี่ยวาดรูประบายสีนะครับแล้วก็ให้เด็กเนี่ยทำกิจกรรมเหล่านั้นนะครับเป็นเวลาอยู่แค่เก้านาทีหลังจากนั้นจะให้เด็กเนี่ยมาทดสอบนะครับ อี เอฟ นะครับดูซิว่า อี เอฟ ของเด็กทั้งสามกลุ่มเนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งวันนี้ผมจะลองยกตัวอย่างนะครับกิจกรรม อี เอฟ ที่เขามีการศึกษาในการทดลองนั้นๆนะครับอันที่หนึ่งก็คือเกมหัวเท้าเข่าไหล่นะครับเขาทำยังไงบ้างนะครับถ้าบอกว่าแตะหัวเด็กต้องแตะเท้าถ้าบอกแตะเท้าเด็กต้องแตะหัวถ้าบอกแตะเข่าเด็กต้องแตะไหล่และถ้าบอกแตะไหล่เด็กต้องแตะเข่าเห็นไหมล่ะครับว่าเกมเหล่านี้ไม่ง่ายนะครับเพราะเด็กจะต้องมีการกำกับควบคุมในแง่ของความคิดและพฤติกรรมนะครับเพื่อทำเกมเหล่านี้ให้ถูกหรือเล่นให้ถูกตามกติกานะครับอันนี้เป็นการทดลองที่ที่หนึ่งนะครับแล้วเขาในการศึกษานี้ก็ยังให้เด็กนะครับมา พูดตัวเลขย้อนกลับนะครับซึ่งยกตัวอย่างนะครับพอนักวิจัยนะครับบอกเด็กนะครับเป็นตัวเลขเช่นหนึ่ง สองนะครับเด็กจะต้องมีการยับยั้งตัวเองไม่ให้พูดตัวเลขหนึ่ง สองตามแต่จะต้องพูดตัวเลขย้อนกลับนะครับเป็นสอง หนึ่งนะครับหรือถ้าบอกสี่ เจ็ด หกเด็กก็ต้องมีการกำกับตัวเองนะครับเป็นหก เจ็ด สี่เป็นต้นนะครับและเกมที่สามอีกอันนึงก็คือให้เด็กเนี่ยต้องอดทนรอคอยหรือถ้าภาษาบ้านเราก็คือการอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับถ้าเด็กเนี่ยยอมอดเปรี้ยวไว้กินหวานก็คือนักวิจัยเนี่ยวางขนมที่เด็กชอบเนี่ยหนึ่งชิ้นนะครับถ้าเด็กอดทนรอไม่ได้สิบนาทีเด็กกินไปเลยนะครับชิ้นนั้นหนึ่งชิ้นแต่ถ้าเด็กอดทนรอได้สิบนาทีเด็กจะได้กินสองชิ้นนะครับปรากฏว่าการศึกษานี้พบว่าเด็กที่ดูการ์ตูนที่มีการเปลี่ยนภาพเร็วๆเนี่ยคะแนน อี เอฟ ทั้งสามด้านนะครับรวมถึงด้านที่เขาทดสอบอีกอันนึงคือการวางแผนแก้ปัญหาเนี่ยลดลงนะครับในขณะที่เด็กที่ดูรายการทางการศึกษาและวาดรูประบายสีเนี่ยมีคะแนน อี เอฟ ที่ดีขึ้นนะครับเห็นไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจอทุกประเภทจะไม่ได้ดีกับเด็กนะครับแต่ถ้าเราเลือกจอนะครับที่เหมาะสมตามวัยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่อยู่ด้วยแล้วก็ดูไปพร้อมกับเด็กด้วยนะครับก็จะส่งเสริมทำให้ อี เอฟ เด็กดีขึ้นได้ในขณะเดียวกันเห็นไหมครับจากการทดลองนี้กิจกรรมประเภทหนึ่งก็คือการวาดรูปนะครับระบายสีซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ฝึกเรื่องจินตนาการเด็กๆแล้วก็ช่วยเรื่องของ อี เอฟ เด็กด้วยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับผู้ปกครองคงจะพอทราบแล้วนะครับว่าเราจะไปฝึก EF ลูกยังไงได้บ้างในเบื้องต้นง่ายๆเลยใช่ไหมครับอย่าลืมมาพบกับช่วงพบหมอพัฒนาการแอดเพจตลาดนัดครอบครัวในครั้งต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ